แรงไม่ถึงเลย ออกหลายๆ เต็มมือ มันตกอีกแล้ว เอาเรียกเร็วๆ เรียกเร็วๆ เรียกเร็วนะ ไม่รู้เรื่อง
ต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่ 151 ชุดที่ 4 ลู่ที่ 1 ภัคพร ภูเก็ต ลู่ที่ 2 ณัฐยาดา ฉลามสมุย ลู่ที่ 3 อุรัสยา สวมอ ลู่ที่ 4 รินรดา ตันติวัฒน์ ลู่ที่ 5 กชกร ดาราสมุทร ลู่ที่ 6 ณัฐธิดา ทุ่งแจ้ง ลู่ที่ 7 ภวิกา สโมสรกีฬาทางน้ำภาคใต้ และลู่ที่ 8 ทิพย์ธารา จอจูชิง